สองก้อนคูณกันอยู่แล้วมันมากกว่า0นะครับ ไอ้คำว่ามากกว่า0เนี่ยนะครับมันตีความได้ว่าเป็นจำนวนบวก แค่นั้นเองนะครับสองก้อนคูณกันแล้วออกเป็นจำนวนบวก แค่นี้เองนะครับเราเช็คแค่เครื่องหมายนะครับที่มาที่ไปนะครับมันคือการเช็คเครื่องหมาย แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นนะพี่จะไปเร็วนิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับแน่นอนนะครับสองก้อนคูณกันมากกว่า0มันแปลว่านะครับก้อนแรกเนี่ยอาจจะเป็นจำนวนบวกใช่ไหม คูณกับจำนวนบวกนะครับ นะหรือไม่ก็เป็นจำนวนลบ นะครับคูณกับจำนวนลบนะครับมันเป็นแค่นี้เองนะครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยเราตีความแค่นี้ก่อนนะครับทีนี้2อันนี้นะครับต่างกันยังไงนะครับพี่ตุ๊กก็มาเพิ่มนะครับ มันจะเหมือนกันเลยนะครับแค่เพิ่ม เท่ากับเข้ามาอีกนะครับก็แปลว่ามันเป็น0ได้ด้วย แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพิจารณาเครื่องหมายแบบนี้นะครับ น้องแค่ว่าเป็นคู่ๆไปนะมันจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันนะ อีกครั้งนะครับคู่ที่เป็นบวกนะครับกับคู่ที่เป็นบวก ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันนะสองเล็บนี้ต้องเป็นบวกทั้งคู่นะครับ คูณกันถึงจะมากกว่า0ใช่ป่ะ อีกครั้งนะมันต้องเป็นบวกในเวลาเดียวกันนะครับ ค่าที่ออกมาต้องเป็นบวกในเวลาเดียวกันเท่านั้นนะครับน้องแทน x ด้วยอะไรก็ตาม โอเคไหมทำนองเดียวกันนะครับอันเนี้ยนะครับมันต้องเป็นลบพร้อมกันนะ สองวงเล็บนั้นต้องเป็นลบพร้อมกันนะครับลบคูณกับจำนวนลบ มันถึงจะเป็นบวกและมากกว่า0นั่นเองครับเนี่ยที่มาที่ไปมีแค่นี้นะครับในเว็บไซต์ทั่วๆไปก็มี แล้วถามว่าพี่ตุ๊กมาพูดทำไมครับ เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ทำนะพี่ก็มาทำในสิ่งที่น้องๆบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับหรือรู้มานานแล้วและบางคน พี่ตุ๊กก็เชื่อว่ายังมีอาการอยู่นะครับพี่ว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพเดียวกัน ทั้งหมดนะครับหลายคนก็มีอาการอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้นะ เรามากระซิบกันเบาๆนะครับวันนี้นะครับใครที่มีอาการรู้สึกว่าฉัน ล้าหลังกว่าเพื่อนเขามากเลยอะไรเงี้ยนะครับก็มาดูได้นะครับมาแอบดูพี่ตุ๊กได้ ทำไมต้องใช้คำว่าแอบดูนะครับ มาแอบดูพี่ตุ๊กได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวใครจะรู้ว่าเราไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรนะครับ ทุกวิชานะฟิสิกส์คณิตนะครับเคมีชีวะน้องก็มาแอบดูพี่ตุ๊กได้นะครับ คือมีแหละในแต่ละวิชานะครับมันสอบต้องหลายวิชานะ ไม่ต้องมีสักวิชาที่น้องรู้สึกว่าไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับก็มาเริ่มพร้อมกัน อ่ะเรามาเข้าที่2นะครับใส่ตรงนี้เลยนะมันจะเป็นจำนวนลบคูณจำนวนลบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่ก็มาตีความต่อนะครับทีนี้ถ้าเป็นบวกทั้งคู่เนี่ยครับ มันคือวงเล็บแรกใช่ไหม ต้องเป็นจำนวนบวกนะครับต้องเป็นจำนวนบวกคำว่าต้องเป็นจำนวนบวกเนี่ย มันคือตีความได้ว่ามันจะต้องมากกว่า0และในเวลาเดียวกันนะครับและในเวลาเดียวกันอีกวงเล็บหนึ่งนะครับก็คือ x ลบ1ใช่ไหม นะครับมันต้องเป็นจำนวนบวกด้วยพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งมันก็ต้องมากกว่า0ด้วยนั่นเองครับซึ่งทั้งสองอันเนี่ยต้องเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะ ไอความสำคัญก็คือมันเป็นแบบนี้ในเวลาเดียวกันนะครับ นะมันจะเกิดกรณีนี้นะครับมันเชื่อมติดกันเลยนะพี่พูดอย่างนี้แล้วกันครับมันเชื่อมติดกันเลยมันต้องเป็นบวกบวกกับบวกทั้งคู่นะครับ เขาก็เลยใช้เครื่องหมายเป็น intersect นะครับซึ่งมันต้องเป็น x ที่เป็นไปตามเงื่อนไขทั้ง2อันนี้นะนี่นะมันจะเป็น x นะครับ มากกว่า1นะครับและ2อันเนี้ยนะครับ มันต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายที่เรียกว่า intersect นี่องค์ประกอบของมันเนี่ยคือ1กับ2แล้ว2อยู่ตรงนี้นะครับและ0อยู่แถบโน้นใช่ไหม งั้นถ้าเราสนใจหรือโฟกัสแค่เลข2จำนวนนะครับเรียงตามเส้นจำนวนแกน x นะครับธรรมดานะครับ งั้นนะครับเราเห็นว่านะครับ x มากกว่า2นะครับพี่ก็เขียนเป็นเส้นสี เขานี้นะมากกว่า2ปุ๊บนะครับนี่นะ แล้วก็มากกว่า1ปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับ ไอ้คำว่าเอามา intersect กันเนี่ยนะครับมันก็คือส่วนที่ซ้ำกันนั่นเอง นี้ งั้นตรงนี้นะครับมันไม่มี2นะงั้นตรงนี้ก็ต้องไม่มี2ด้วยนะครับมันถึงจะเป็นส่วนที่ซ้ำกันนะ โอเคนะงั้นแปลว่าเราต้องไม่เอา2นะครับไม่เอา2ก็แปลว่าพี่ต้อง นะครับไปถึงอันนั้นนะครับ ให้มันสภาพเป็นอย่างนี้ นี่คือคำตอบของกรณีที่1นะครับในกรณีที่2เนี่ยที่มันเป็นลบทั้งคู่เนี่ยการตีความก็จะเหมือนกันทุกประการเลยตีความก็คือวงเล็บแรกเนี่ยจะต้องน้อยกว่า0พร้อมๆกับที่วงเล็บที่2ต้องน้อยกว่า0เนี่ยต้องเกิดคู่เลยนะ ตีความอีกครั้งมันต้องเกิดคู่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอามา intersect กันนะครับหรือใช้ x ที่เป็นค่าที่เป็นไปตามทั้ง2อันนั้นในเวลาเดียวกัน นะครับ โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ตุ๊กก็จัดการนะครับงั้นตรงนี้พี่ตุ๊กก็เปลี่ยนใหม่นะครับน้องเห็นว่านะครับเราก็ จริงแค่เปลี่ยนครับเราก็ จริงแค่เปลี่ยนเครื่องหมายนะ น้อยกว่า1ใช่ไหมนะครับ ครับน้อยกว่า2ใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรอีกครั้งหนึ่ง พี่ตุ๊กก็ลบทุกอย่างออกด้วยกันนะครับ เวลาที่น้องเจอแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะหาคำตอบเนี่ย มันก็จะเหลือแค่ว่าน้องก็หาค่าที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็น0นั่นก็คือ2กับ1ใช่ไหมนะครับมาเขียนเส้นจำนวนตรงนี้นะครับ งั้นมันก็เป็นที่มาว่านะครับตรงนี้จะต้องเป็น1เนี่ยตรงนี้จะเป็น2เนี่ย นะครับแล้วถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยนะครับ มันก็เลยจะตอบช่วงที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับน้องเห็นว่านะครับมันก็เป็น2อันนั้นเห็นป่ะนะครับ นะครับมันจะเป็น2ไปถึงอันนั้นนะครับอันนึงนะครับกับอีกอันนึงเป็นนะครับอันนึงนะครับกับอีกอันนึงเป็นบางคนอาจจะจำเป็นสูตรหรือเป็นอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งถ้าจำแล้วมันจะจำเยอะนะครับถ้าเป็นมากกว่าเท่ากับตรงนี้นะครับ น้องก็ทำเหมือนเดิมนะครับพี่ก็มาเขียนเส้นจำนวนตรงนี้แล้วกันนะครับมันจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเส้นข้างบนนั่นนะครับ น้องก็จะมี2กับ1อย่างเงี้ยล่ะนะ2อยู่นี่นะ1อยู่นี่นะ โอเคไหมครับเหมือนเดิมเลยนะครับถ้ามากกว่าเนี่ยน้องก็จะตอบช่องนี้ นะครับ นะครับแต่นี้มันมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะก็แปลว่าเอาค่าตรงนั้นด้วยนะแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่จะตอบอันนั้นนะครับเดี๋ยวพี่มาตอบให้ดูนะ ข้างบนนี้ตอบยังไงนะครับง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็นกลมๆเนี่ยนะครับน้องก็ใส่เป็นปีกกาอย่างนี้นะครับตรงนี้เลข2เนี่ย ยาวไปถึงอันนั้นเนี่ย เขียนนะครับยาวไปถึงอันนั้นเนี่ย เขียนนะครับตรงนี้กลมๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นน้อยกว่าน้องก็เหมือนเดิมนะพี่ทำอะไรแล้วกัน นี่ถ้าเกิดว่าเป็นน้อยกว่านะครับน้องก็จะตอบช่วงที่เป็นตรงกลางนะครับระหว่างตัวเลขนะครับ น้อยกว่านะครับพี่ก็เหมือนเดิมนะน้องก็ดูวงเล็บแรกนี่ก็เป็น1เนี่ย ทำให้แต่ละวงเล็บเป็น0ก่อนนะครับแล้วก็นี่เป็น2เนี่ยน้องก็ขีดเส้นจำนวนขึ้นมานะครับทำตามเส้นจำนวนทุกอย่างเลยเนาะก็จะเป็นเรียง1ก่อนใช่ไหมแล้วเป็น2ใช่ไหมครับ แล้วน้อยกว่าน้องก็ตอบช่องที่เป็นตรงกลางครับ ครับในกรณีที่มันมีเลข2อันนะ โอเคนะครับหรือบางคนเขาอาจจะบอกว่ามันมาจากเครื่องหมายที่คูณกันนะครับบางคนน้องอาจจะบอกว่านะครับน้องเคยเห็นว่าเขาใส่ขวามือสุดใส่เป็นเครื่องหมายบวกก่อนใช่ไหม แล้วก็มาเป็นลบแล้วมาเป็นบวก มันมาจากเครื่องหมายของ2เล็บที่คูณกันนะครับ ถ้าเกิดว่าวงเล็บแรกมันเป็นบวกทั้งคู่นะครับคูณกันก็จะออกเป็นบวก นะแต่ถ้าอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบมันจะออกเป็นลบถ้าอันนึงเป็นลบอันนึงเป็นลบจะออกเป็นบวกน้องเข้าใจตรงนี้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นเรื่องเบสิก เรื่องพื้นฐานเรื่องพื้นๆนะครับถ้าเกิดใครลืมฟังพี่ตุ๊กไม่ทัน น้องก็ไปกดหาในเว็บไซต์ในข้อมูลมีล้นเลยนะครับทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับในฝรั่งก็ต้องทำแบบนี้ จริงๆต้นกำเนิดมันมาจากข้างนอกแหละไม่ได้มาจากเราหรอกนะครับ โอเคนะพี่ก็พูดไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่มาดูต่อไปนะครับนี้จะตอบยังไงครับน้องก็จะใส่ว่านะครับถ้าเกิดมันอยู่ระหว่างนี้นะครับตัวเลขนะครับน้องก็ใส่เป็นนี้ วงเล็บนะกลมๆนี่คือไม่เอานะ เรียบร้อยครับ อันต่อไปนะครับก็มาดูต่อนะครับพี่จะขีดเส้นจำนวนขึ้นมานะครับอันนี้1อันนี้เป็น2นะครับน้องก็ใส่เป็น1เป็น2นะครับ เหมือนเดิมครับน้อยกว่านะครับน้องก็จะตอบช่องที่เป็นตรงกลางตรงนี้นะครับก็ใส่ไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยน้องก็เอาอันนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมแล้วก็เวลาตอบไงก็เป็นทึบก็ใส่เป็นปีกา นะครับเอาเลข1ลงมานะครับเอาเลข2ลงมาปึ๊บจบนะครับแค่นี้เองนะทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะครับแบบนี้ ถ้าถามว่ามันยังไงไหมมันก็ไม่ยังไงหรอกเพียงแต่ว่าก็ไม่ยังไงหรอกเพียงแต่ว่าทุกคนก็ต้องเล่นให้มันเป็นแล้วใช้สัญลักษณ์ให้ถูกอ่านสัญลักษณ์ให้เป็นว่าอะไรคืออะไรนะครับแค่นี้เองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มดีกรีของความร้อนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคไหมอันนี้มันก็ธรรมดาเกินไปนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่เขาเรียกว่าปรุงเนี่ยพี่จะปรุงพี่ตุ๊กจะเริ่มปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> พี่เริ่มปรุงนะทุกคนนะครับทีนี้นะครับเรากลับไปดูกันเพิ่มเติมนะครับทีนี้พี่จะแก้โจทย์ใหม่นะครับพี่ก็จะเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับ จากเดิมเนี่ยนะครับเป็น x ลบ2กับ x กับ x ลบ1ใช่ไหมนะครับพี่มาเขียนใหม่แล้วกันนะ พี่